ทรงนี้แนวนี้นะ
ใช่ครับใช่
นะเนี่ยทั้งหมดเลยโซนนี้โซนพม่าพระจากทั้ง
นี่ไงถึงได้บอกว่าบางทีอาจจะมีแบบ พระจากประเทศพื้นบ้านมาทำพิธีกรรมร่วมกันเขาก็มีแบบ
อืม
เป็นกิฟต์อะไรมาให้ป่ะ
อืม อืมก็อาจจะเป็นไปได้เป็นไปได้
เฮ้ยแล้วก็มีนี่ด้วยนะคุณ สำหรับใครที่ ศึกษา
เคยมีใบเซอร์ด้วยพิพิธภัณฑ์
ใช่ดิหรือว่าแบบ
อันนี้มาจากอยุธยาเลย
โอ้โหนี่เครื่อง
243กว่า 100 กว่าปีอะ
นี่ นี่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 
พลอากาศตรีเลิศลบโตสินแล้วก็นี่
เห็นไหมถวายข้าวพิพิธภัณฑ์เห็นไหมบอกแล้วมันมีคนมาถวาย
นี่ นี่
โอ้โหนี่พระเครื่อง
นี่ไง
โอ้โห
ที่มาที่ไปเป็นอย่างนี้นะ
เฮ้ยนี่มี story
อ่านยากจังเลย
เป็นลายมือเขียนครับ
ไม่รู้ว่า 2439หรือ25
ปี39ครับ โอ้
มาจากลำปาง
นี่ไง
อืม
พิพิธภัณฑ์ จีจีครับ
โอ้ยตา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 ย
นี่นอกจากเครื่องทองเหลืองนอกจากพระแล้วมีพวกแบบเครื่องใช้ สังคโลกด้วยนะมึง
มีคนได้เล่นพระเครื่องมาดูนี่คงสนุกสนานนะ
ใช่ใช่ผมบอกแล้วถ้า
คนที่เข้าใจในเกมอะไรอย่างเงี้ย
ใครที่แบบชอบหรือเกี่ยวกับของสะสมหรืออะไรเงี้ย
ใช่
นี่มาเดินชั้นนี้นี่ผมว่าใช้เวลาเป็นวันได้เลยนะ
ใช่ นี่มีเหรียญด้วยเหรียญหลวงพ่อสดอ่ะ
คุณมีบ้างไหมคุณ
ไม่มีไม่มีเหรียญหลวงพ่อสดผมไม่มี ผมศิษย์หลวงปู่โตะ
เฮ้ยแต่คุณมีเหรียญหลวงพ่อสดก็ได้นี่
ก็จะก็ควรมีไงไม่มีไง
ผมว่าไม่มีปัญญาซื้อมั้ง
นี่พี่โป้ มีสบงจีวรก็มีเก็บเอาไว้ครับ
เฮ้ยมีเกศาหลวงพ่อด้วย
โอ้ว้าว โอ้ว้าว นี่เครื่องปั๊มพระแน่เลย
เครื่องอะไรวะ เออใช่ใช่
ใช่ไหม
ใช่ครับ
เพราะว่าเขาว่ากันว่าแบบว่าพระเนี่ยปั๊มกันสมัยก่อนปั๊มกันรุ่นสองรุ่นบล็อกแตกเขาก็ใช้ไม่ได้ละ
นี่ไง นี่ไงนี่ปั๊มออกมาแล้วเป็นแบบนี้แม่พิมพ์
โอ้รุ่นหนึ่ง
นี่คือตัวแม่พิมพ์เอามาใส่ในบล็อก แล้วก็ปั๊ม
โอ้สมัยนั้นคือทำแจกอะไรถึงใช้คำว่าพระของขวัญ
สมัยนี้ก็ทำแจกคุณ
แต่คนเขาก็มาเล่นกัน
ใช่ใช่แต่ว่าส่วนใหญ่พวกเครื่องรางของขลังเนี่ย ที่มาของมันคือเริ่มต้นจากทำเพื่อแจกนะ
อืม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 